แสดงแบบแฟชั่น สีสันผ้าเชียงราย สู่แฟชั่นผ้าไทยให้สนุกยั่งยืน Sustainable Fashion Style at เชียงราย ไปค่ะ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง นางสาวมินทิราพดาประสงค์นายอำเภอเวียงเชียงรุ้ง และนายภูดิตเผ่าเรือน ครูชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเชียงของ นายฤทธิเดชจันยาพงศ์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองปลัดอาวุโส และนางสาววิจิตราสิริเทพ อำเภอพาน
ขอเดินช้ากว่านี้นิดนึงนะครับ อันนี้เร็วไปนะครับ ถึงว่าเพลงจะเร็วแต่ว่า
นายสุรศักดิ์สวงแก้ว
ค่อยๆนะครับ เพราะเราเป็นชุดไทยนะเป็นชุดไทย
สรรพากรอำเภอพาน
เป็นชุดไทยนะ
นางสาวกรวรัตน์ดวงชัย อำเภอป่าแดด นายสุรชัยพุยน้อย นายอำเภอป่าแดด
ไม่ต้องรีบนะคะช้าๆตอนหยุดก็ช้าๆ
นางอัญชลาพุยน้อย ประธานแม่ม่ามหาดไทยอำเภอป่าแดด
ไม่ต้องรีบ5 วินาทีนะคะถ่ายรูป
อำเภอเวียงแก่น นายสุพจน์รังกาวีรนันท์นายอำเภอเวียงแก่น นางสาวนงลักษณ์กันทสาร อำเภอดอยหลวง นายสุทัศน์ลิ้มวณิชกุล นายอำเภอดอยหลวง และนางนงครานเจริญภักดีพัฒนาการอำเภอดอยหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง นายอภิชาติศรีสุวรรณ นายอำเภอแม่ฟ้าหลวง และนางสาวสุชาดาขจรทวีไพศาล ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ดีค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆเนาะ เราต้องโชว์ชุดของเรา present ชุดนะคะ
อำเภอเวียงป่าเป้า นายพงศักดิ์เพชรคงแก้ว นายอำเภอเวียงป่าเป้า และนางสาวพิริยพรภูสมปองสวัสดิ์ท้องถิ่นอำเภอเวียงป่าเป้า
นางแบบต้องโพสเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ โพสเป็นตัวอย่างให้กับท่านนายอำเภอด้วยค่ะ
อำเภอแม่สวย นายปริดามสามัคคีนิตนายอำเภอแม่สวย นางทัชชาสามัคคีนิตประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สวย
1 2 3 4 5
อำเภอเวียงชัย นายบดินทร์เทียมภักดี นายอำเภอเวียงชัย นางคณิษฐาเทียมภักดี ประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอเวียงชัย อำเภอขุนตาล นายอดิเรกไลไทยสงฆ์นายอำเภอขุนตาล และนางสุพิชชาไลไทยสงฆ์ประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอขุนตาล อำเภอพญาเมงราย นายชูสวัสดิ์สวัสดี นายอำเภอพญาเมงราย และนางจารุมาศสวัสดี ประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอพญาเมงราย อำเภอแม่ลาว นายรุ่งโรจน์ตันวุฒินายอำเภอแม่ลาว และนางสาวปนิสราตันวุฒิประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่ลาว อำเภอเทิง นายวราวุฒิค่อมบุญ นายอำเภอเทิง นางสาววัสมนเปงใจ พัฒนาการอำเภอเทิง
อันนี้เร็วไปนิดนึงนะคะโพส5 วินะคะ 1 2 ดีค่ะ
อำเภอแม่จัน นายยานวุฒิสุดพิมพ์ศรีนายอำเภอแม่จัน นางสาวณัฐพรสุดพิมพ์ศรีประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่จัน อำเภอเชียงแสน นายคทาสิทธิ์เนื่องล่านายอำเภอเชียงแสน นางมัทนาเนื่องล่า ประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอเชียงแสน อำเภอเมืองเชียงราย นายบุญส่งตินารี นายอำเภอเมืองเชียงราย และนางสาวชาลิสากาปัญญา พัฒนาการอำเภอเมืองเชียงราย
ดีค่ะ เลิศมากค่ะ
อำเภอแม่สาย นายณรงค์พลคิดอ่าน นายอำเภอแม่สาย นางยุพินคิดอ่าน ประธานแม่บ้านมหาดไทยอำเภอแม่สาย
เลิศค่ะแม่สาย present และดีมากค่ะ นานไปนิดนึงค่ะ
พอแล้วค่ะ
1 2 3 4 5
ต่อไปเป็น VIP นะคะ คณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย นางสายสุนันท์ปิยพันธ์รองประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย และนางทิตาภาสุเดชมาก เลขานุการคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงราย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายสุธีรพงษ์วันชัยธนวงศ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย และนางสาวพัฒสาไตรแสง คู่สมรส
เดินช้านิดนึงนะคะท่านอบจนะคะ ตัวแทนจากอบจ
ท่านประธานสภา
ประธานสภานะคะเดินช้านิดนึงค่ะ
ท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย นายเจตณรงค์อินกันท้องถิ่นจังหวัดเชียงราย นางสาวพิมพการจันแสง นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ว่าที่ร้อยตรี ดุดเดี่ยววงพักเกษตรจังหวัดเชียงราย และนางอำไพบัวระดก พัฒนาการจังหวัดเชียงราย
พี่บอยหมดหรือยังคะสี่คู่
หมดแล้วสี่คู่ ต่อไปก็จะเป็น finale
เดี๋ยวขอพักตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอซ้อม finale ก่อนนะคะ